สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเดินตลาด เขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะ ในวันเสาร์ที่ 23 นะคะ สิงหาคม 2568 นะคะบรรยากาศตลาดคึกคักมากเลยนะทุกคน ฝั่งด้านหน้าของเราเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราเข้ามาด้านหน้าก็จะเป็น บูธอาหารทะเลนะคะทุกคนอาหารทะเลหมูปิ้งขนมไทย นะคะ อยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะช่วงเยอะมากคนแน่นเลยนะคะคนแน่นตลาดเลยนะคะ แน่นมาก นะคะเดี๋ยวต้องให้ดูนะ พี่พวนจานเท่าไหร่กันนี่
20ค่ะ
20 บาท ผลไม้ป่ามีนะทุกคน เดี๋ยวเราเดินก่อนนะทุกคน มีเห็ดด้วย คนแน่นเลย เข้าทางไหนดีอะ คนแน่นมากเลย เสียงดังมาก คนดนตรีนะคะ อันนี้จะเป็นผักป่านะคะ เดี๋ยวเราไปดู ปลาธรรมชาติมุมนี้นะ วันนี้น้องได้ปลามาเยอะเลย มื้อนี้ป้าหลายเว้ย วันนี้มีพร้อม กุ้งเห็ด นะคะ มีหมดเลยนะคะทุกคน ของป่าวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักป่าของยายนะคะ นั่งอยู่ตรงจุดนี้ คนเยอะมากตอนเช้า มะพร้าวบ้านแพ้วลูก20 บาท ถั่วขอ ต้มกินเม็ดมันก็ได้นะ หายากเลยนะถั่วขอไปเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นกัน คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน คนเยอะมาก เสียงสูง คนเยอะมากจริงๆนะคะ เห็ด <laughs>
อีท ใจตราเลยหนู เจ็ดแล้ว
ผิดกับทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ วันนี้เห็ดของป่ามาเยอะเลยนะคะคือ อินทผลัมโลละ80 บาทนะคะ ทีนี้ของถูกมากเลย
ตังค์ไม่จ้า10 บาท10 บาทจ้า รวมแล้วจ้าปากกาคุณโล
โอก็ขาย
ปลานะคะ
จ้าปลาจ้ามีปลาไหลปลานิล วันนี้มีน้อยจ้าปลาจ้าปลาน้อย
กลุ่มนั้นได้เยอะเนาะ
ครับ
กลุ่มนั้นได้ตัวใหญ่เลย
แล้วก็
ป้าสวัสดีค่ะป้า
สวัสดีค่ะ
ดีวันเสาร์ค่ะ ลูกสาวสวัสดีค่ะ ผัก
ขาย
ออร์แกนิกนะคะทุกคน
เลยไม่เข้าระบบเลย
ทำไมคะทำไม่ทันเหรอลูก
มาสายจ้ะค่ะ
ไม่ทัน
ก็เลยแบบระเนระนาดเลย
อ่ะ ค่อยทำค่อยทำลูกสาว แม่ผูกลูกขาย จุดนี้นะคะ ผักออร์แกนิกค่ะทุกคนปลาทอดกุ้งทอดตัวโตๆนะคะ เจ๊กิมทอดมันปลากราย ฝั่งนู้นมีงานต้องรีบเก็บฝั่งนี้ก่อน
งานใด
นู่นไงเครื่องดังๆอ่ะ งานอะไรหนึ่งลานอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์ ค่ะทุกคนบรรยากาศตลาด มาน่าซื้ออะไรเนาะ
เป็น3 โลครับ
โอเค นะคะทุกคน คนเยอะมากนะคะ FC เนี่ยปลากรอบปลาแผ่น นะคะห่อหมกหมกอะไรเนาะนี่เนาะ มีหมกย่างหมกนึ่งด้วย
อีกสามอย่างแล้วก็หมกหน่อไม้
โอ้
อะไรไม่ไง
เก็บสามอย่างหมกหน่อไม้
ลำบาก
ปลาตัวใหญ่ๆเลยนะทุกคนปลาทูมันมีตรงจุดเดียวนะอยู่ตรงจุดนี้ ไม่รู้น้องเขาขายยังไงไม่เคยทำ
ปลาตะโนดขายมะพร้าวน้ำมีเจ็ด
คู่ละ100เหรอลูก
อันนี้
สามตัว100
คุณยายไม่ต้องใส่รถหรอก
เหรอค่ะเอาไม่เป็นไรแม่ขายปลาปลามันสวย
แล้วก็อันนี้ตัวละ40แล้วก็อันนี้ตัวละ60
อ๋อเหรอคะอ๋อ อันนี้ตัวละ40อันนั้นตัวละ60
ค่ะ
โอ้ จะเป็น คนเยอะมากทุกคนโอ้คนหลายแง่ค่ะพี่น้อง คนเยอะมากๆนะ วันนี้คนแน่นเลยนะทุกคนปลาทูตัวอ้วนปลาทูตัวโตๆเวลาฉันอยากกินแกงปลาทูแม่ค้าปลาทูก็กลับก่อนเมื่อวันนั้น ไม่กล้า นะคะทุกคน เข่งนี้25เข่ง30 35 40นะคะ
10 ขวบเลยนะคะ
ตัวใหญ่เข่งละ100ป่ะลูก
จ้า
อาหารนะ ขายอยู่ตลาดสดสุรินทร์นะคะ แล้วก็ตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชินโจหมูแดดเดียวค่ะ
ขอบคุณครับ
น้องเมา
หัวหน้าได้เยอะแยะเนาะ ของอร่อย
ของอร่อยนะ
ครับ
บ่ขาดทุนนะ ตรงไหนตรงนั้นนะ
นี่ก็เจ้าหน้าที่นะคะหัวหน้าของเราใจดีมากเลยนะคะ
แถมน้ำพริกว่า
ก็ซื้อให้ข่อยเลย ก็ซื้อให้เอื่อย
ไม่ โอ้จะมาอยู่ตรงนี้
เห็นเล่าบ่ได้
ฮะ
เห็นเราย่ำไหนบ่ได้มัดแน่ เห็นเราบ่ได้ เห็นเราบ่ได้ ตอนนี้เห็นเราต้องลบ โอเคนะคะทุกคนนู่นนะคะ บรรยากาศตลาดนะคะ ค่ะบรรยากาศตลาดนะคะ ตลาดเขียวชุมชนสุรินทร์นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ทุกคน แอดมินเก็บบรรยากาศให้ชมคึกคักมาก ก็เลยหรือยังไงเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ ว่า อาทิตย์นี้นะคะ วันเสาร์ที่ 23 คนคึกคักมากนะคะ แล้วก็เดินแบบ แน่นเลยค่ะ ทุกคนแน่นเลยนะคะ ในรอบเช้านะคะ วันนี้นะคะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะ อาหารของป่าปลาธรรมชาตินะคะ ผักปลอดสาร อาหารของป่าปลาธรรมชาติมีให้เลือกมากมายนะคะ ที่ตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะ ก็จะมาเดิน ทุกวันเสาร์เลยนะคะ ในวันนี้นะคะ นี่จุ่มปลาส้มตัวโตๆเลยนะคะ ทุกคน ปลาส้มตัวโตๆตัวใหญ่ๆกันเลย นะคะ ปลาส้มไร้ก้าง มีวางจำหน่ายนะคะ
หายาก
ค่ะทุกคน ของปลาผักปลา กระโดน
เอาเลยป้า
นี่นะคะ โอเค ผักนะคะน้องขายกระเจียว เรายังมาท่านเมิดอยู่กระเจียวเรา ออกมัดปีท่านี่ศาสตร์เลยค่ะพี่น้อง โอเคนะคะทุกคน ก็เนี่ยมาซื้อผักป่า ข้าวสาร อินทรีย์นะคะ อยู่ตรงจุดนี้ผ้าไหมงามข้าวสารอินทรีย์ได้ที่ตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะ ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอของเรานะคะ หากผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยทุกคนไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรา อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ